ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างอ้อนจะตัดผมทรงเปิดข้างลาดใส่นะครับใช่ไหมเปิดข้างในลาดใสให้ชาวเน็ตกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ข้างลากใสดูนะครับผมจะตัดให้ดูเอาข้างนอกเอาข้างนอกสั้นนิดนึงแต่เขาเปิดข้างในนะครับดูวิธีการแบ่งผมของช่าง,งอ้อนให้กิ๊บครึ่งวงกลมที่ครอบผมคนแกน่ทำอย่างนี้ปุ๊บแบ่งง่ายมากเลยเห็นไหมครับแล้วก็เปิดข้างนี่คือหมายความว่าเอาครึ่งวงกลมไว้ประมาณครึ่งหวพอดี เราจะเลียนสวมฟันเบอร์สองปรับฟันขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ตัดอย่างนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่าเปิดข้างลากไซหรือไม่ก็ทรูบ็อกอันเดอร์คัตทรูบ็อกนะครับแต่ภาษาบ้านนอกเขาว่าเปิดข้างลากไซภาษาพิมายว่าถ้าไม่พอใจก็ติมาดามาเนาะตรนนี้เนี่ยเขาเรียกทรงอันเดอร์คัตเน่ย ทรูเววันเวอันเดียวกันเปิดข้างข้างเดียวก็เรียวกว่าวันเวถ้าเปิดข้างสองข้างเขาเรียวกว่าทรูเวใช้บล็บอกเบอร์สองนี่บล็อกมันนะแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บตรงนี้ให้นวลตรงี้ใช้เบอร์หนึ่งววมาเสริมแล้วก็ตัดตรงนี้ให้นวลกลมกลืนแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนะี่ย เดี๋ยววิธีตัดข้างๆก็จะทําให้ดูอีกวิธีตัดผมด้านหน้าก็จะทาให้ดูอีกคนมาตัดนี่ก็มาจะาน,นู่นนอกแถวตะวันตกพนะิมายเนาะมาไกลอยู่สาวๆก็ยังไม่มีเป็นโสดอยากได้เมียอยู่แต่ว่าอายุยยังเล็กเอาไม่ได้ส่วนอื่นมันอาจจะแข็งอยู่แต่มันไม่แข็งจริงเนาะแต่ก็พอใช้ได้ แข็งคือหมายความว่าหัวแข็งนะครับไม่ใช่อย่างอื่นคนหัวแข็งเขาเรียกคนหัวแข็งหัวดือ้อหัวรั้นนนั่แหละอันเดียวกันนี่ดูวิธีตัดเราวก็ทำอย่างนี้แล้วก็เอาตัวเก็บขอบเนี่ยมาทำนี้ทำให้มันไม่ขาด เขาเรียกว่าเปิดข้างทูบอ็อกเมิดใน่งสวยโุ้งข้างหูส่วนไหนที่มันเล็บออกามาก็ตัดอย่างนี้ฝั่งนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูฝั่งนี้ปึ๊บยัยงให้ดูนิดนึง ได้คุ้งเอาไว้อย่างนี้ปุ๊บไอสองอันอันเดียวมันบังคับไม่อยู่ส่วนหน้าก็เอาไว้อย่างนี้ส่วนบนก็เอาทีละอันอย่างนี้ปร๊บผมก็เลยทําแบบนี้มันก็เลยสะดวกสำหรับผมแก็เอาไปสองอัมปัน C'est un แล้วก็สวมเบอร์หนึ่ง <c oughs> สวมเบอร์หนึ่งแล้วก็ตัดอย่างนี้ <c oughs> ตรงไหนดำๆก็สังเกตว่ามันเอวีมาเจ็บแล้วก็กวกีมาเจ็บ เดินหนึ่งอหอนีกันขอบมาเจ็บตรงไหนแบบน,นี้แล้วก็วางวิธีวางฉากแล้วก็กะให้มันได้อย่างนี้แล้วก็ทำให้มันได้ฉากพอดี ที่จะให้มันคมชัดแต่ก็ต้อวางวางเงววางฉา,ากตั้งรอบวิธีอ่านให้มันเท่ากันคืออ่านอย่างนี้ นี่มาดูวิธีตัดข้างหน้าประมาณกลางกลางตาเนาะอ่าอย่างนี้ถ้าเขาเอากลางตาเวลาหวีแล้วมันจะพอดี่างนี้เอาบนหูนิดนึง สัดวีลงหรือไม่ก็ง้ายวีขึ้นเฉียงไปวี3 0สองศา25องศาแล้วแต่เราต้องการคือความต้องการของเราก็อยู่ที่วีนี่แหละครับทางนี้ก็เหมือนกันต้องการขนาดไหนก็เอยียงวีขนาดนั้นเพื่อให้มันอยู่เหนือบินไปหูหน่อยนึงด้านหลังเป็นลากไส้ ดูด้านหลังเนะี่ยเป็นลากไซด์ <c oughs> ดูด้านข้างนี้ยังหให้ตรงอย่างน,นี้ประมาณตาเหลือลิมใบหู ด้านหลังเนี่ยเราดูว่ามันเป็นรากไซยอย่างนี้พอดีอย่างนี้พอดีแล้วด้านบนนี่ก็พอดีแล้วเราก็ดูความพอดีครับขาะนี้ด้านหน้านี่ยแบบถ้าเขาเสียกลางมันก็พอดีดูลักษณะอย่างนี้ให้ปลายผมอยู่ประมาณเหนือริมเลยหูนี่พอดีอย่างนี้พอดีพอดี ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วให้ดูวิธีทําของช่างอ้อนมันง่ายนะครับหน้าตาเขาก็หล่อมากขอบคุณครับชาเน็ดครับสวัสดีครับนี่ให้ดูรอบเลยนะครับทมให้ดูลากใส่ปื๊ดปื๊ดลากใส่ปื๊ดปื๊ดด้านหน้าเนี่ยเราจะให้เขาตั้งตรงแล้วก็ ให้มันอยู่ในถ้าเอาบนคิ้วเราก็จะเอาหวีวางบนคิ้วเนี่ยถ้าเราเอาหางระดับตามันจะพอดีปึ๊บปึ๊บครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ